Theycallmemeaow.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมตากล้องนะครับจะมาสาธิตวิธีการนวดผ่อนคลายแมวนะครับผมอ่าวิธีการนวดนะครับผมอันนี้ก็คือแมวของเรานะครับที่จะสาธิตเส้าหลินนั่นเองส่วนผมตากล้องและนี่ก็คือมือของผมเองจุดผ่อนคลายของแมวนะครับผมจะอยู่ที่ตรงหลังคอนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้าหลินขอนวดหน่อยขอนวดหน่อยนี่ทำให้เขาผ่อนคลายนะครับโดยการลูบนะลูบหัวลูบหัวเห็นไหมถ้าแมวดุร้ายเราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะอันนี้อืม ลูบหัวก่อนลูบหัวก่อนพอพอเขาเริ่มแบบว่าโอ๊ย <laughs> เดี๋ยวขอนวดก่อนอันนี้คือการนวดผ่อนคลายนะครับผมไม่ใช่การนวดให้กดกิ้วนะเส้าหลินโอ๊ย <laughs> โอเคโอเคแล้วก็ลูบหัวก่อนเส้าหลินครับเส้าหลินเส้าหลินนวดผ่อนคลายไงเส้าหลินทำงานมาหนักไงเมื่อวานมีพี่เส้าตอบเมนใช่ปะล่ะรู้ว่าทำงานหนักนะเราเลยต้องการนวดให้ให้พี่เส้าผ่อนคลายไงเข้าใจเปล่าฮะอืมลูบหัวลูบหัวเออ อ่ะโอเคขอนวดหน่อยขอนวดหน่อยเร็วๆนวดคอนวดคอนวดคอลูบหัวลูบหัวลูบหัวกันได้ปะ ลูบหัวลูบหัวลูบหัวอืม <laughs> โอ้ยเส้าหลินแล้วอย่างนี้คลิปจะเสร็จไหมเนี่ยเดี๋ยวดิเนี่ยทุกคนเขารอดูอยู่นั่นเนี่ยนะขอลูบหัวหน่อยลูบหัวลูบหัว ลูบหัวเออ <laughs> อ่าลูบลูบก่อนลูบก่อนนะ อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้ปะ อ่าลูบหัวลูบหัวนะครับผมลูบหัวลูบหัว ลูบหัวก่อนนะอ่าลูบหัวเสร็จแล้วก็พอเขาเริ่มผ่อนคลายใช่ไหมแล้วก็เริ่มเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับผมค่อยๆแบบนวดบริเวณเบาๆที่หลังคอนะอันนี้แมวเราชอบมากเลยตรงนี้ อ่าเห็นไหมเขาเริ่มเขาเริ่มสงบแล้วสักพักหนึ่งก็ขึ้นมาขึ้นมาตรง ตรงหลังหัวตรงหลังหัว ตรงตรงใกล้ๆหลังหลังหูหลังหูหลังหูอืมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ่าเริ่มเคลิ้มแล้วเริ่มเคลิ้มแล้วนะครับพี่เส้าเริ่มเคลิ้มแล้วพี่เส้าเริ่มเคลิ้มแล้วอ่าเริ่มผ่อนคลายแล้วครับผมเริ่มผ่อนคลายแล้วนะผ่อนคลายไหมเนี่ย <laughs> นวดเบาๆนะอย่าอย่าใช้แบบว่าใช้แรงเยอะเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กบอบบางแล้วเราเป็นคนนะครับผม เราจะมีกำลังเยอะกว่าแมวใช่ปะล่ะ อืมเห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มนอนแล้วเขาเริ่มนอนแล้ว เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนอ่าเขาเริ่มนอนแล้วเขาเริ่มนอนแล้วอ่า นี่นะครับผมขยับขยับมาตรงคอขยับตรงคอหน่อย อ่าเริ่มนอนแล้วเริ่มนอนแล้วเริ่มนอนแล้วเห็นไหม โอ้พี่เส้า พี่เส้าครับนี่น้ำเสียงที่คุยกับเขานะครับผมอย่ากระโชกโคกห้างนะค่อยๆพูดไปพี่เส้าทำงานเหนื่อยไหม นะพี่เส้าครับนี่เห็นไหมเขาเริ่มผ่อนคลายแล้วครับแล้วก็นวดไป นวดไปเรื่อยๆนะเห็นไหมนี่จากเมื่อกี้นะพี่เส้าแบบว่าโกรธกริ้วใช่ไหมนี่เขานอนเลยเห็นไหมเขานอนเลยเห็นไหมเนี่ยเขานอนเลย นี่นี่เขานอนอ้าวเฮ้ยโถเขา เอาใหม่ใหม่ นี่นวดจนพี่เส้านอนเลยนะเมื่อกี้เส้าครับนอนไหมนอนไหมนอนได้นะนอนได้นะเมื่อกี้นวดจนพี่เส้านอนเลยนะ อ่าเห็นไหมเนี่ยนอนแล้วนอนแล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่านวดจนหลับอ่ะนวดจนสบายเกินอ่ะนวดจนแมวนอนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไงครับอันนี้คือวิธีการนวดแมวแบบง่ายๆนะทีนี้เรามาลองกังฟูดูบ้างไหมฮะโอเคครับอ่าต่อไปก็ลองมากังฟูบ้างเลยครับผมอ่ากังฟูนวดไหมนวดไหมเหนื่อยใช่ไหมล่ะเหนื่อยใช่ไหมล่ะ กังฟู แหมพอนวดปุ๊บกังฟูก็นี่นอนเลยนะ ลงไปหมอบเลยอะลงไปนั่งเลยอะ เห็นไหมโอ้สบายเขาเลยเนี่ยท่าประจำเขาเลยครับนวดตรงหลังคอนะค่อยๆนวดแล้วก็ขึ้นมาตรงหลังหูนวดเบาๆนะแล้วก็ใช้น้ำเสียงแบบ relax relax หน่อยนวดนวดนวดแมวก็ชอบนวดนั้นเนี่ยปกติแล้วเวลาเรานอนเนี่ยแมวจะชอบขึ้นมาบนผ้าห่มใช่ปะล่ะขึ้นมาบนตัวเราแล้วก็ใช้ขาของเขาว่านวดแต่ทีเนี้ยเราก็ควรตอบแทนแมวบ้างนะก็คือการนวดคืนแน่กังฟูสบายไหมล่ะสบายไหมล่ะนี่อ่าเป็นไงครับผมนี่ใครที่เลี้ยงแมวอยู่นะอยู่ที่บ้านนะใช้วิธีนี้ก็ได้นะถือว่าเป็นการเอาใจเจ้านายอีกวิธีหนึ่งนะนอกจากการให้อาหารแล้วก็ตักขี้แมวนะผมการนวดให้แมวก็คือการตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่งนะอ่าสามารถไปลองได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่พี่ดีนวดนี่สบายเลยใช่ไหมเนี่ย